เจ้าสาวได้เป็นจังใดเจ้าสาวเฮา ตื่นเต้น โยครั้งแรกของชีวิตเนาะ
<laughs> ทำโตมาถือเนาะ
ทำตัวบ่ถือเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเจ้าบ่าวเจ้าสาว
กราบสบายดีกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่ทางบ้านขอนแต้พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดบ้านขอนแต้แล้วพี่น้องเนาะ มาสู่ขอเมียให้หลานชายมื้อนี้ก็ หลายๆคนก็สิฮู้อยู่เนาะบ้านขอนแต้เนาะเพื่อบ่เสียเวลาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปรับเบิ่งรับชมกันอยู่ทางเฮือนเจ้าสาวเพิ่นแหละพี่น้องเนาะ โดย โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดทางบ้านเจ้าสาวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นทั้งเจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ยญาติพี่น้องภายทั้งเจ้าบ่าวเนาะ เป็นแขกที่มาร่วมงานสู่ขอ นะอันนี้ก็สิได้ขึ้นไปทั้งบ้านเทิงเฮือนของเจ้าสาวพี่น้องเอ้ย
คำบาท
มีคำเลยนะ
2 สลึง
แต่ง
แล้วก็เป็น
30
ขึ้น40เลยลดลงคำเข้าสลึง
คำบาท
พอเป็นในนั้น
มีแต่แต่งเนาะ
3
40 ล้าน
จังหวะ
คนยืนนะยัง
อันนี้สิเป็น ทางพิธีพี่น้องเนาะพิธีสู่ขอ ตอนนี้ก็กำลัง ทางฝ่ายเจ้าสาวคือว่าเป็นพ่อเป็นแม่ญาติพี่น้องกำลัง คุยกันอยู่เนาะกำลังตกลง พี่น้องเอ้ยว่าสิเอา ส่ำใดเนาะเป็นค่าดองสินสอด อันนี้ก็สิเป็นทางน้องสาวของ สาวไหมพี่น้องเอ้ยเนาะที่มาขอมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเป็นน้องสาวหล่าเพิ่น อันนี้สิเป็นคันขอพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นคันมาสู่ขอก็มีเงินพร้อมเนาะมามอบ คือเจ้าสาวนี่ก็สิเป็นน้องของสาวไหมเพิ่น
แล้วแหละบัตรที่แล้วบัตรนี้เอา คือแต่งได้ยื่นซองของมันคน 25 ล้าน คำสองสลึง คำมือแต่ง มือแต่ง ขอ
ขอขึ้น 25 ยื่น 2 สลึงค่ะ
ขอยื่น 25 บาดนี้
เงิน 25 ล้าน
ปีนี้ว่าเคิ่งหมดเด้
มันเคิ่งเด้ นี่มันเงินขึ้นเด้ แล้ว ใกล้สิได้แล้วแหละ
ฮักแพงกัน
คันว่าลูกหลานฮักแพงกันนี่ก็
จับ
อยู่มีแฮงเด้อ ขอบคุณเป็นดีเด้อ เนาะ มันคิดดีเลยเนาะ จักว่าเรา
เนาะ
ก็ดียาก
นี่มาตัวเดียวมันอยู่ในขัน จอกได้ ขอจอก
ให้จอก จอกเอาเลยจอก
โอ้ จักพอจักเว้ากันยากแหน่จักหน่อย ตอนนี้ก็ตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือยื่น 25 ล้านเนาะ แล้วก็คำ 2 สลึงพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าค้างไว้ก็ 2 สลึงเนาะ กับเงิน 15 ล้านเนาะ ก็เป็นจำนวนที่ว่าค้างไว้
แม่น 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 เอาไปเลย เงินเต็มหม้อหนึ่ง 3 ล้านพี่น้องเอ้ย ผ่านล่ามก่อนเลยเนาะ ล่ามเพิ่น
นับคักแล้วเหรอวะ
คักแล้ว <laughs> คันหายตัวก็ โอ้ย จักแน่สิว่าเด้อ เงินก็ได้
ตัวนี้หลักฐานนี่ตัวนี้ ตัวทีมนี่นะ
ตั๋วบ่ได้บ่
ตั๋วบ่ได้นี่นะ
ฮีตคองแต่ละบ้านแต่ละเมืองบ่คือกันเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังนับเงินพี่น้องเนาะ เงินที่เฮาถอกไปเนาะ ก็สิถอกปง 3 ล้านก่อนเนาะ แต่ก็ค้างไว้ที่เหลือพี่น้องเอ้ย แบบเดียวกับผ่อนรถนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ได้ อันนี้สิเป็นผ่อนเมียหรือว่าดาวน์เมียเนาะ อันนี้ก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย อิงตามหาได้
เลี้ยว บ่จักเลี้ยว บ่จักดอก เลี้ยวชุบ อยู่ปาก อยู่บ่อย
คันเลือกให้ผู้นำ
บ่แล้ว
เอาจังได๋ ยังบ่พอได้ดอกว่าเหลือนี่ยังไปหนึ่ง
ว่าหยัง สิผูกแขนเลยบ่
ผูกแขนน้อย
เออ ผูกแขนน้อย
ผูกแขนน้อย
สู่ขอแบบผูกแขนเลย
แขนน้อย
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังนายบ้านเพิ่นจดบันทึกพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นหลักฐานพยานทั้งสองก้ำสองฝ่ายเนาะ ถือว่าก็สำเร็จพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้ผูกแขนต่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ อันนี้ก็สิเป็นพาขวัญพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือเพิ่นก็เป็นงานสู่ขอ แต่ว่าก็สิได้ผูกแขนให้ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ผูกแขนน้อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อาจสิโอนแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อันนี้คือสิเป็นเจ้าสาวพี่น้องเอ้ย แพรพาดบ่าเข้ามานี่เป็นเจ้าสาวเนาะ
เดือน 4 ปีນີ້ບໍ່? ເດືອນ 4 ปีนี้บ่?
ก็ถือว่าจบพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งพิธีผูกแขนน้อย ก็ตอนนี้ก็รอแต่เพิ่นยอข้าวพี่น้องเอ้ย ยอข้าว ยอข้าวให้แขกญาติพี่น้องมาร่วมงานกิน ก็ถือว่าสำเร็จพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าทั้งงานสู่ขอ ทั้งบ้านเจ้าสาว ตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทั้งบ้านทั้งเฮือนเพิ่นก็ตอนนี้ก็รับประทานอาหารอยู่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโอ้ลมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็ทางบ่าวนะก็บ่ได้กินข้าวกินน้ำนำเพิ่นดอก เพราะว่าบ่าวนะกินมาแต่บ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ การหมั้นหมายมื้อนี้ก็ได้ ยังแต่บัดจัดงานแต่งพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นปีใดหรือว่าเดือนใดเนาะ เพราะว่าถ้าได้เงินได้คำพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็อีงตามหาเงินหาคำได้ จั่งได้ค่อยแต่งกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นงานสู่ขอแล้วก็ผูกแขนน้อยนำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้เนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับทางบ่าวนะก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี